สวัสดีครับ ดร.ประกาย ณ สงขลา นายกสมาคมโหราศาสตร์สากล ประธานสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียน ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนพรัตน์วิทยาคม ผู้จัดสร้างแผ่นเสริมดวงชะตาดวงพิชัยสมบัติ ดวงพิชัยสมบัติคือแผ่นดวงชะตาที่ส่งเสริมวาสนาฐานะดี บารมีสูงส่ง ร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคง สลักด้วยรูปพระอินทร์บันดาลประทานพรให้เกิดทรัพย์แก่ผู้บูชา อีกทั้งยังล้อมรอบด้วยอัครอุดมสมบัติทั้ง 7 นางสนมผู้จงรักภักดีและบริวาร ลูกแก้วสิ่งวิเศษบันดาลทรัพย์ ช้างเสริมยศศักดิ์อัครฐานให้มั่นคง ม้าความก้าวหน้าว่องไว ขุนพลความแข็งแรงแข็งแกร่ง ขุนคลังสร้างความมั่นคงทางทรัพย์สินและเงินทอง จากอาวุธและเกราะป้องกันพยันอันตราย หากท่านจารึกดวงชะตาของตัวเองลงในแผ่นดวงพิชัยสมบัติ จึงเท่ากับว่าผู้นั้นจะสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้ ดวงพิชัยสมบัติส่งเสริมวาสนาฐานะดีมีบารมีสูงส่ง ร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคง สั่งจองได้พร้อมกันทั่วประเทศ แผ่นดวงพิชัยสมบัติบูชา 1,599 บาท